การรับจ้างเปิดบัญชีคืออะไร มีโทษตามกฎหมายอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่า การรับจ้างเปิดบัญชีคืออะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยเห็นป้ายที่แปะอยู่ตามธนาคารต่างๆ ที่เวลาเราไปใช้บริการนะคะ แน่นอนว่าการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยแปลว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากการไปเปิดบัญชีใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่าผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยในวันนี้จะทำให้คุณเกิดภัยโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้ คนที่จะมาจ้างให้เราไปเปิดบัญชีนะคะ นอกจากที่เราจะตั้งใจไปเปิดบัญชีของเราเองแล้วอะเราต้องเปิดเป็นของตัวเอง ออมเงินเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมันต้องมีอะไรแอบแฝง มีเลสไนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้ที่มาจ้างเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าจะต้องเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ call center การพนัน ยาเสพติดและลูกโซ่อะไรแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้จะไม่ต้องการให้เงินเข้าบัญชีตัวเองค่ะ ถ้าเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วก็โดนจับได้สิคะ <laughs> ใครจะใครคงไม่มีใครแบบว่าหลอกลวงชาวบ้านแล้วก็ให้นำเงินโอนเข้าบัญชีตัวเอง การที่จะต้องจ้างให้เราไปเปิดบัญชีเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยต้องการให้คนนะคะโอนเงินเข้ามาก็จะถูกโอนมาเข้าบัญชีเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินใช่ไหมคะ ตัวไม่รู้เลยว่าเงินอะไรที่จะเข้ามาในบัญชีเรา แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ถอนได้ด้วย เพราะว่าเขาเอาทั้งสมุดและบัตรไปหมดเลย หลังจากนั้นค่ะยังมีกระบวนการในแง่ของการโอนไปบัญชีอื่นๆอีก ซึ่งยังไม่ถึงตัวมิจฉาชีพนะคะบัญชีคนอื่นๆเหล่านั้นที่เป็นหน้าม้าเหล่านั้น ก็อาจจะมีในส่วนของบัตร เอ ที เอ็ม อีกเช่นเดียวกันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะให้ใครก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ตัวเขาอีกไปถอนเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม หลังจากนั้นค่ะ เท่านี้เมื่อกลายเป็นเงินสดไปแล้ว เราก็หาตัวเจ้าของเงินไม่เจอแล้ว เรียกว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำธุรกรรมด้วยตนเองเลยสักอย่างนะคะ เป็นการว่าจ้างให้คนอื่นเนี่ยไปทำแทนหมดสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสืบสาวราวเรื่องไปถึง ผู้ที่ทำผิดอย่างแท้จริงได้นะรับจ้างเปิดบัญชีหรือหลอกให้ผู้อื่นนะคะโอนเงินเข้าบัญชีเข้าข่ายฉ้อโกงนะคะมีความผิดตามมูลฐานของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หกสิบ ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และที่สำคัญนะคะยังโดนปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทเลย หรืออาจจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับก็ได้ขึ้นอยู่มูลฐานและความผิดในครั้งนั้นๆนะ และสำหรับใครนะคะที่ถูกรับจ้างไปเปิดบัญชีแล้ว คุณมารู้ในภายหลังก็แนะนำให้คุณเนี่ยไปแจ้งความนะคะ หลังจากนั้นนำใบแจ้งความเนี่ยไปติดต่อที่ธนาคารทำการปิดบัญชีไปเลยก็ดีนะคะ แล้วก็เลิกใช้สมุดเล่มนั้นไปเลย ซึ่งนอกจากนี้นะคะ หากคุณพบเบาะแสที่สำคัญเกี่ยวกับการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปให้เบาะแสกับคุณตำรวจได้นะคะ เพื่อเป็นการ ช่วยเหลือนะคะ ประเทศชาติของเราก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะการรับจ้างเปิดบัญชีคืออะไร และจะมีโทษมากน้อยเพียงใดนะคะ สุดท้ายนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้เราวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ